เราจะรู้ได้อย่างไรว่า นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ พระมหาไพโรจน์ ญาณกุสโล ได้ตอบคำถามนี้ไว้ว่า ถ้าตอบแบบสั้นๆ ก็มีจริง เพราะอาตมาเชื่อคำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ถ้าเราไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง ก็เท่ากับเราเชื่อว่าในโลกนี้มีแต่เพียงมนุษย์ ส่วนมากที่เราไม่เชื่อ เพราะสวรรค์เราก็ไม่เคยเห็น นรกเราก็ไม่เคยเห็น แต่เราต้องคิดว่าบางอย่างเราเองก็ไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยสายตา เหมือนเราอยู่กรุงเทพและไม่เคยไปจังหวัดระยอง เราก็จะวาดภาพระยองยังไงก็แล้วแต่ หรือใครมาพูดว่าระยองดีอย่างไรนั้น เราก็ไม่เชื่อ เพราะไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนด้วยตนเอง แต่ถามว่าระยองมีจริงไหม มีจริงถูกไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรายังคงสงสัยเรื่องนรกสวรรค์อยู่ไหมครับ สงสัยได้ แต่ถ้าจะตอบให้เป็นรูปธรรมชัดเจน ตอบไม่ได้ หรือถึงจะตอบได้ คนถามก็มองไม่เห็นอยู่ดี พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อาจินเตยะ ในภาษาไทยเรียกว่า อาจินไตย แปลว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรแก่การนำมาคิด เพราะคิดไปก็ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วจริงๆ เรื่องนรกสวรรค์ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบเอามาขู่มาสอนลูกหลานเป็นเพียงกุศโลบาย ให้คนทำความดีละเว้นความชั่วหรือเปล่าครับ คนไทยเราเอานรกสวรรค์มาสอนลูกหลานเพื่อให้ละเว้นความชั่ว ขนขวายทำความดี อันนี้เป็นสิ่งที่ดี เป็นกุศโลบายเกี่ยวกับสิ่งที่มีจริง ไม่ได้หลอกกัน เรื่องของเรื่องคือ เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า พูดไปก็ไม่เชื่อ ถามว่าอาตมาเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็น แต่ก็เชื่อ ถามว่าไม่เห็นแล้วเชื่อได้ยังไง บางอย่างไม่เห็นก็เชื่อได้ บางอย่างถึงจะเห็นแต่เชื่อไม่ได้ก็มี พระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่คำหนึ่งว่า ปัจจัตตังเวทิตโพ และเอหิปัสสิโก หมายถึงรู้ได้เฉพาะตน พระพุทธเจ้าตรัสสอนธรรมะเยอะแยะมากมาย เราก็รู้กันว่าทรงสอนธรรมะเพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ และหลุดพ้นจริงไหม ท่านทรงบอกว่าแม้กระทั่งที่ท่านตรัสเอง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะบังคับให้เชื่อ มันต้องลงมือทำด้วยตนเองจึงจะรู้ได้ งั้นต้องทำอย่างไรถึงจะเห็นนรกและสวรรค์ครับ ทำความดีไง ให้ทาน รักษาศีล นั่งกรรมฐาน เป็นต้น ตามหลักท่านทรงบอกให้รักษาศีลห้า แต่คำว่า เห็นได้ คือ ตายแล้วไปเกิดถึงจะเห็นนะ แล้วก่อนตายต้องทำอย่างไรถึงจะเห็นว่า นรก สวรรค์มีจริงครับ ก็อาจจะเห็นได้ แต่ถ้าเห็นได้และเชื่อได้ด้วย ต้องเป็นพระอรหันต์ผู้หมดกิเลส การที่เห็นได้หรือไม่เห็น ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นมีหรือไม่มีนะ บางทีเรามองไม่เห็น แต่เราบอกว่าไม่มี ก็ไม่ได้ ถึงเห็นแล้วจะบอกว่ามี ก็ไม่ได้เหมือนกัน อันที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราไปเห็นหรือไม่เห็น มันขึ้นอยู่กับเราว่ามีความสามารถในการตัดสินว่ามันใช่หรือไม่ใช่ต่างหาก เช่นสมมุติว่าเราไม่เคยเห็นคุณปู่ แต่เราเชื่อว่ามี เพราะพ่อบอก มีคนบอกจึงเชื่อ แต่ถ้าเราไม่เห็นแล้วก็ไม่มีคนบอกด้วย เราก็จะไม่เชื่อ แล้วมันถูกไหมที่บอกว่า กูไม่เห็น กูไม่เชื่อ ก็ไม่ถูก ถ้าไม่เชื่อว่านรกมี สวรรค์มี ก็เท่ากับเราเชื่อว่าในโลกใบนี้มีแต่มนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นอยู่ และทำไมสองภพนี้เราถึงเชื่อว่ามี เราก็ตอบว่าเพราะเราเห็นอยู่ แบบนี้ไม่ถือว่าเราตัดสินอะไรง่ายเกินไปหรือเปล่า ถ้าเช่นนั้นที่บอกว่าสวรรค์อยู่บนฟ้า นรกอยู่ใต้ดิน จริงหรือเปล่าครับ อาตมาก็ไม่รู้เพราะไม่เคยเห็น แต่ในตำราเขาพูดกันมาอย่างนั้น ในพระไตรปิฎกบันทึกไว้ว่า ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาก่อนวันออกพรรษา พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ให้ผู้คนตักบาตรกัน จนกลายเป็นประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ พระองค์เสด็จลงจากสวรรค์คนเลยเข้าใจว่าสวรรค์ต้องอยู่เหนือพื้นดิน แต่การจะให้ไปชี้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่มีใครชี้ได้ คนที่จะชี้ได้ถูกต้องถูกจุดจริงๆ นอกจากพระพุทธเจ้าก็เห็นมีแต่พระอรหันต์เท่านั้น ไม่งั้นพวกที่ขึ้นไปบนดวงจันทร์ก็ต้องเจอสิ เครื่องบินที่บินสูงๆก็ต้องชนวิมานเทวดาบ้าง แต่ไม่มีปรากฏเลย อาตมาถึงบอกว่า ยากที่จะชี้ว่าสวรรค์อยู่ตรงนั้น นรกอยู่ตรงนี้ แต่อาตมาเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นสถานภาพที่เหนือกว่ามนุษย์ และสัตว์เดรัจฉาน และด้วยความที่เรามีความหยาบกว่า เราจึงไม่เห็นอะไรที่ละเอียดกว่า แต่เขาอาจจะเห็นเราก็ได้ หากไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่ยังคงทำความดีละความชั่วปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วยศีลสมาธิภาวนา แบบนี้จะไม่เชื่อได้ไหมครับ ได้การยังคงทำความดีและละเว้นความชั่วไม่ว่าจะด้วยการรักษาศีลหรือเจริญสมาธิภาวนาอย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่นั้น ถือว่าเขากำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่ดีอยู่ โดยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องทำความดี เพราะกลัวตกนรกหรืออยากขึ้นสวรรค์ แต่ความดีที่เขากำลังกระทำอยู่นั้น จะเป็นผู้จำแนกแยกแยะชี้นำทางให้ตัวเขาไปเอง ถึงแม้จะเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นสรุปว่า ความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์มีประโยชน์ต่อชีวิตเราไหมครับ มีประโยชน์แน่นอน เช่น ถ้าเราเชื่อว่ามีนรกจริง เราจะไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี ในขณะเดียวกัน หากเราเชื่อว่านรกมีจริง เราจะเชื่อว่าสวรรค์มีจริงไปด้วย มันเหมือนกับหนีร้ายไปหาดี หนีนรกไปหาสวรรค์ ขณะที่เราหนีร้ายไปหาดี เราก็ต้องทำดีเพื่อจะหนีร้าย ซึ่งเท่ากับว่าเรามุ่งหน้าไปสู่โลกสวรรค์ที่ดีแล้ว